Well, these trees might be walnut trees, I think. I don't know.
Oh.
Well, they're small for walnut trees, so I don't know. It's not like the car. Look at that.
Oh, <laughs> bumping.
It's pretty. It's pretty.
Filming right here because bumping drone.
Um, it's a low calorie, high fiber food that can aid.
We're gonna throw the crabs in a bag instead of one of one of our plastic bags. I have to do that. Oh yeah, look, the water's right up to the rocks. Sweet. We might get something. We might get something. And if we don't, like I said, we're going to the pier in the morning. We're gonna drop it about five in the morning. We're gonna get it at six. Keep everything in it. Find a place to park. How about right here?
หืมเปลือกหอยโอ้ Have small crab too. Look.
He's alive?
No, it's dead.
Oh.
<laughs>
Go in there and try to catch him. There's probably some over there. Look.
Ooh, big. Look, look. <laughs>
Go in there.
I know. Look, big.
Try to get some, dude. Yeah, look at the crab in, dude, if we catch it. We got a handsome one.
Handsome have ball on it.
That's a rock. There's a crab right there, it looks like, or a mussel or something. Oh, that's a starfish, dude. Look.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้หนีเที่ยววันหนึ่งนะคะ ทุกคนจ๋ามาเที่ยวทะเลค่ะ ทุกคนจ๋าก็เรามาถึงที่พักเรียบร้อยนะคะ ทุกคนน้องหมาก็เดินสำรวจใหญ่เลยค่ะ ทุกคนจ๋ามาคราวนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ ทุกคน เพราะว่าได้รับชมบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ได้ปลดปล่อยอารมณ์แบบมีความสุขอะค่ะทุกคนจ๋าเนาะก็ชมธรรมชาติสวยงามนะคะ ทุกคนจ๋าก็ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อสี่โมงเย็นนะคะ เราก็เช็คอินเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนจ๋าบรรยากาศตอนเย็นๆก็ ก็คือพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดีนะคะ แต่ก็ใกล้แล้วค่ะ ทุกคนจ๋าวิวสวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็ได้เดินออกมาข้างนอกนะคะ มาคนเดียวค่ะ พอดีแฟนกับน้องหมาเขาอยู่ในห้องนะคะ ทุกคนจ๋าก็ เราก็ได้อ่าไปหาตกปูนะคะ ไปตกมาแล้วค่ะ ได้ตัวเดียว <laughs> แล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ก็เลยเดินออกมา หลังจากตกปูแล้วนี่ก็เลยเดินออกมาเล่นนะคะ ทุกคนจ๋าเดินดูพวกหอยเอ่อเขาเรียกอะไรอะหอยเล็กๆที่เกาะตามหินนะคะ ทุกคนจ๋ามีหอยแมลงภู่ด้วยนะคะ ตัวเล็กๆ แล้วก็ได้เจอเหมือน นี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแมงกะพรุนนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะก็ตัวใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ามีขนๆนี่นะคะ นี่ก็นี่คิดว่าน่าจะเป็นแมงกะพรุนนะคะ นี่ก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่นี่ก็เป็นอ่าหอยแมลงภู่นะคะ ทุกคน หอยแมลงภู่ตัวเล็กๆนะคะ เกาะตามหินเยอะเลยค่ะ ทุกคนจ๋า อีกไม่นานนี้คิดว่าเขาก็คงจะโตขึ้นเนี่ยเยอะค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าถ้าเขาโตขึ้นน่ะ มันจะเหลือหรือเปล่านะคะ ทุกคนจ๋า เพราะว่าคนมาเที่ยวเขาอาจจะเอ่อเก็บไปก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะ ก็นี่ก็เก็บให้ดูนะคะ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ทุกคนจ๋า ถ้ากินก็ <laughs> ไม่พอคำนะคะ เล็กมาก ตัวเล็กมากค่ะทุกคน ก็ชมบรรยากาศสวยงามค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ก็จะเดินกลับขึ้นไปที่ห้องแล้วนะคะ ก็ชมบรรยากาศสวยๆทะเลบรรยากาศดีๆตอนเย็นๆนะคะ พรุ่งนี้ก็นี่ก็เดินทางกลับอ่าบ้านแล้วนะคะ กลับที่พัก ก็มาพักแค่คืนเดียวค่ะทุกคนจ๋าเนาะก็วิวสวยงามมากค่ะทุกคน และนี่ก็ตีสามนะคะ แฟนพาน้องหมาออกไปทำธุระ แล้วก็ได้เจอกวางนะคะ น้องกวางสองตัวกำลังออกมาหากินตอนตีสามนะคะ ทุกคนจ๋า แฟนก็ไปเรียกนี่มาถ่ายใหญ่เลยค่ะทุกคน <laughs> นี่ก็เลยถ่ายได้นิดเดียวนะคะ เขาได้ยินเสียงนี่พูดกับแฟนเขาก็เลยเดินหนีเลยค่ะ แล้วก็เราก็มาตกปูตอนเช้าต่อนะคะ ทุกคนจ๋า แฟนก็ เดินไปก่อนแล้วค่ะทุกคน เขาบอกว่าทำไมไม่ถ่าย ถ่ายเขาก็ได้นะ ถ่ายข้างหลัง แต่ว่าแฟนเขาไม่ค่อยชอบออกกล้องนะคะทุกคน นี่ก็เลยถ่ายแค่ผ่านๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบเข้ากล้องนะคะทุกคนจ้ะ ก็ถ่ายแค่ข้างหลังให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน เราก็มาถึงที่ตกปูนะคะ น้ำลงมากเลยค่ะ น้ำแบบลดลงเยอะเลยค่ะ
น้ำลงมากเลยค่ะทุกคนจ้ะ
แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะคะว่าเราจะได้หรือเปล่า ตรงนี้เป็นที่จอดเรือของคนที่เขามีเงินนะคะ ก็คือคนรวยค่ะทุกคนจ้ะ เขาก็จะจอดไว้เป็น เป็นล็อกๆของเขาไปนะคะ เราก็ตื่นเช้ามาตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ
Okay.
ก็
Hold on, let me get them. Let me get it straight.
เอาไก่ใส่ตะแกรงนะคะ ลงไป แล้วก็ก็จะโยนลงไปทิ้งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนจ้ะ ตอนนี้แฟน <laughs> เขากำลังจะโยนแต่ว่า
Chicken.
เหมือนกับไก่จะ
Ready?
หลุดหรือจะมันเอียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
Yeah, okay.
ทุกคนจ้ะเนาะ เขาก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่จะโยนใหม่นะคะ ทุกคนจ้ะโอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวแฟนเขาจะ โยนลงไปใหม่นะคะ ทุกคนจ๋าเนาะ
Two.
เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนจ๋า นี่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ฤดูตกปูเท่าไหร่นะคะ ทุกคนจ๋า แต่ก็ตกได้นะคะ ตอนนี้ก็นี่เดินลงมารอแฟนเขาตกปูนะคะ ก็คือทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที นี่ก็เดินลงมาที่ อ่า ข้างล่างตรงที่น้ำ แห้งนะ คะก็เจอ
Oh yeah, there's shit in there because I could feel it.
เอ่อ เขาเรียกอะไร ปลาดาวเนาะ เมื่อ กี้ก็สวยดีค่ะ
So not the chicken. <laughs>
ตกลงเป็นว่าไม่ได้นะคะทุกคนจ๋า
You not the chicken?
น่าเสียดายมากไม่มีอะไร
I don't see anything in there.
เลยค่ะในนั้นมีแต่ไก่
No way, really?
คือน่องไก่ที่เอาลงไป
Just, yeah, just the chicken.
นะคะ ก็ไม่ได้นะ คราวนี้ก็ไม่ได้ค่ะ แฟนเขาก็จะเอาลงไปต่อนะคะ แล้วก็พอดีแฟนเขาเจอแมวน้ำนะคะ ทุกคนจ๋า กำลังแหวกว่ายหาของกินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หาปูหาหาเขาเรียกอะไรกินไก่ที่แฟนโยนลงไปตกปูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเขาแหวกว่าย
Mm-hmm.
แต่ว่านี้ถ่ายไม่ค่อยทันนะคะ ได้เจอนิดเดียวนะคะ ทุกคน เห็นเขานิดเดียว
Where'd it go?
Come back up, film it.
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋าเนาะ ก็พูดไปแล้วก็ อยากหยุด
Oh, you smell chicken.
เวลาไว้ตรงนี้ <laughs> ก็คือไม่อยากจะกลับนะคะทุกคนจ๋า
Walmart chicken.
แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ทำงานกลับไปทำงานต่อนะคะ นี่ก็เลยเนาะ ก็คือได้มาพักแค่วันเดียวค่ะทุกคนจ๋า แต่ตรงนี้ก็มาหลายรอบแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่า อ่า เป็นที่ที่เรามาตกปูกันแล้วก็รู้ว่าก็คือ บางทีก็ได้มั่งบางทีไม่ได้มั่งก็แล้วแต่
Maybe to get the chicken. Oh, there you go.
อ่าบางวันนะคะ บางครั้งที่เรามานะคะ ช่วงเราโชคดีเราก็ได้ค่ะ ช่วงโชคไม่ค่อยดี แต่ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าซีซั่นของปูเท่าไหร่นะคะ ก็คือปูเขาน่าจะวางไข่ เขาไม่ค่อยออกมาหากินนะคะ ก็คือส่วนมากก็น่าจะเป็นเดือน อ่า ประมาณเดือนตุลานะคะ ทุกคนเนาะ ก็ช่วงนั้นก็จะเป็น season ของของการตกปูนะคะ ช่วงเดือนตุลาค่ะ เนาะก็มารออีกทีหนึ่งก็คิดว่าน่าจะกลับมาอีกรอบนะคะ ทุกคนจ้ะ ก็คือน่าจะ อ่าก็อีกนานเหมือนกันกว่าจะได้กลับมาอีกนะคะ ทุกคนจ้ะ ก็พาชมธรรมชาติสวยๆค่ะทุกคน ก็สุดท้ายแล้วก็เราได้กลับบ้านนะคะ <laughs> ได้ปูมาสี่ตัวแล้วเอามานึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทุกคนจะอร่อยนะคะ ก็โอเคจ้ะทุกคน